กรมธรรม์ประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองในตัวรถยนต์คันที่เอาประกันภัยอันไม่ได้เกิดจากการเฉี่ยวหรือการชน ก็จะมีในส่วนของประเภทหนึ่งเท่านั้น ซึ่งความคุ้มครองดังกล่าวให้รวมไปถึง ความเสียหายที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุการเฉี่ยวหรือการชน ตัวอย่างเช่น ความเสียหายที่เกิดจากการเติมน้ำมันผิดของผู้ให้บริการ ผู้เอาประกันภัยสามารถแจ้งให้บริษัทประกันภัยมารับผิดชอบ และบริษัทประกันภัยก็จะไปไล่เบี้ยเอากับผู้ที่กระทำการละเมิดต่อไป หรือเป็นความเสียหายที่เกิดจากการกลั่นแกล้ง เช่น ถูกราดด้วยน้ำมันเบรก หรือขีดข่วนรอบคัน ซึ่งถ้าหากไม่สามารถจับกุมหรือชี้ชัดได้ว่าผู้ใดเป็นผู้กระทำผู้เอาประกันภัยก็สามารถแจ้งเคลมประกันภัยได้ แต่ต้องเสียค่า excess 1,000 บาท หรือในกรณีที่เกิดจากภัยธรรมชาติ เช่นลูกเห็บตก น้ำท่วม ฉะนั้นจะเห็นว่าประกันภัยชั้นหนึ่งจะให้ความคุ้มครองที่ครอบคลุม มากกว่าประกันภัยประเภทใดๆ